เขียวขวา
อ่ะเขย่าขวดอ่ะ
จะต้องมาแม่คุณบ้านจะต้องมาแม่คุณบ้านชั่วโมงอะไร แค่นั้นอ่ะ มันไหน
มันหนัก <laughs> ทำอะไรคะ
ดูอะไร
ดูอะไรคะ ดูต้นอะไรคะนี่
อะไร
ต้นอะไรคะ
คุณแม่จับลองดู
คุณแม่จับลองดูนี่ไง คุณแม่จับแล้ว
ตรงนี้ชิว
อืม
ที่ทำมาได้
อืมมีเยอะไหม เดินดูสิโอ้เยอะจังเลย
เออ คุณแม่เดินดู
คุณแม่เดินดู ต้นอะไรคะ บอกคุณแม่หน่อยต้นอะไรเนี่ย
ตรงนี้ชุน
ต้นอะไรนี่ที่มันเต้นระบำอยู่นี่ต้นอะไร
พัฒนา
อะไรนะคะ
พัฒนาพัฒนามา
อืม butternut มันเต้นระบำเอาเดินไปดูทางนู้นสิ
เต้นแรงแรง
โอ้โห อันนี้ฟักทองสปาเกตตี้ออกลูกแล้ว
กิน
อืม ไหนชี้ให้แม่ดูหน่อย
แม่แม่เดินมาดู
เออ อ๋อ ต้นฟักทองสปาเกตตี้ออกลูกแล้วเหรอลูก ไหนต้น butternut ชี้ให้ดูสิ
อ้าวนี่
เออ ปลูกผักอยู่ริมรั้วเหรอลูกอ่ะพูดสิ ปลูกผักริมรั้ว
ทำลำลูอ่ะ
อืม ผักริมรั้ว
คุณแม่เปิดลองดู
คุณแม่เปิดลองดูอ่ะ เปิดลองดู โอ้โห โอ้โห butternut อย่าจับครับ
ตรงนี้
อย่าจับ เดี๋ยวเขาจะร่วง
เรื่องอะไร
ผลเขาจะร่วงครับ
เรื่องอะไร
นี่ติดลูกแล้ว นี่ติดลูกเยอะเลย
อืม
อ่า เดินไปดูผักอันอื่นบ้าง
จะพาไปดู ผักนะคะ
โอเคครับ ไปเดินครับ โอ้ไอคินพาดูผักอะไรคะ
พาไปผักเชียว
อะไรนะคะ
ผักเชียว
ผักเคลเออเคลสีม่วงเหรอคะ
ใช้ใช้มือ
อืม ไปดูอะไรอีกคะ อันนี้ต้นอะไรคะ น้องคินเนี่ย
โอ้ตอนนี้เลยมาน้ำผัก
อะไรนะคะ
มาน้ำหมา
หน่อไม้น้ำ เราเดินดูสิ พาคุณผู้ชมดูสิ โอ้ เอ๊ะ อ่ะวิ่งมา เอ๊ะ เก่ง วิ่งไปวิ่งมา อ่ะเดินวิ่งมาทางนี้ เออเดินวิ่งอ้อมมาทางนี้ มาทางนี้ อืม <laughs> อุ้ย เสียงอะไร อุ้ย เสียงตุ๊กแก
เฮ้ยแบบแกแก
เสียงตุ๊กแกเหรอลูก ฮะตุ๊กแกตุ๊กแกมันร้องยังไง
อยู่บนบ้าน
เหรอ
มันอยู่บนบ้าน
มันร้องยังไง
ก็ไอ้แก่
<laughs> กลัวไหมอ่ะ
อืมกลัว
ไม่กลัว มันน่าอะไร
น่ารัก
อืมน่ารัก <laughs>
จึงเราบอก
ฮะ
แรงแรง
เต้นแรงๆหนูหนูหน่อไม้น้ำมันเต้นระบำแล้วดู
อันนี้อัน
อันนี้ไม่เต้นเลย
นี้ จริง อันนี้อะไรดู อันนี้ดู
อืม
นี่ดูอะไร
พาคุณผู้ชมมาดูกระสอบดินหมักสิ อ่ะเดินมา
อันนี้อะไร
หน่อไม้น้ำค่ะ อันนี้อะไรคะ
กระชับ
กระสอบอะไรคะ
จะไปเจอ
กระสอบดินหมักใบไม้
เอามาผสมอันนี้
โนโนไม่จิ้ม ไปเดินไปดูทางนู้น ไปดูต้นแตงกวา น่ะ
แตงกวาหนูนะ
นั่นไงต้นแตงกวา
ตัวแตงกวาครับ
อะไรนะคะ
แตงกวา
ไปดูอะไรนะคะ
เดี๋ยวแตงกวาครับ
หันหน้ามาพูดกับกล้อง
แตงกวาครับ
แตงกวาครับ เอาไปครับไป ไหนแตงกวาอยู่ไหนครับ ว้าว ต้นแตงกวาโตแล้ว
แตง
มีกี่ต้นนับสิ
one
one
two
two three
four five six seven eight nine ten
เออเดินไปทางนั้นสิ เดินไปดูต้นมะละกอสิ
Oh,มัน ที่อาบตาที่อยู่ คำเล็บ หนักน้อยหมด น้อย มาน้อง
อุ้ยมะเขือเทศเหรอลูก
เก็บเอา
เก็บเอา อ่ะ เก็บมา
เก็บกิน
อำได้ไหมอ่ะอำเลย งำอำเลย
โอ้ กับ นี้
โนโนสีเขียวไม่เอาครับ เอาแต่สีเหลืองกับสีแดง ว้าย บีบเขาทำไม <laughs> โอ้ดูสิอันนี้อะไร นี่นี่นี่
หนึ่ง แน่แน่
สะระแหน่
แน่แน่
อืม สะระแหน่
ไอ้เก็บนี่ได้ไหม
ไม่ได้ ยังเขียวอยู่ค่ะ
ที่แดงอยู่นะ
สีแดงไม่มี เดินไปดูต้นอื่นสิ มีไหมสีแดง มันไปดูทางนู้น
กับกับที่เดียว คือเป็น
เออ มันอยู่ข้างในลึกๆเหรอ ไหน
แม่จะเอาได้เยอะ
อ๋อ เออ เยอะอยู่เหรอ ไปดู ไปดูต้นอื่นสิ อืมค่อยๆเดิน
สิบสิบ
โอ้ no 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 ไม่ต้องเก็บครับ เรายังไม่ได้ทำกินครับ มาดูมาดูอันนี้สิไอมาดูมะเขือดิ
วัน มัน
ไม่เด็ดครับ ไม่เด็ด ไม่เด็ด ยังไม่เด็ดครับ
ยัง
<laughs> ไปดูอะไรดี ดูสตรอเบอรี่ไหม
我什么哩？
ไหน
แล้ว
สุกหรือยัง
มือ
แดงหรือยัง
แดงแล้ว
ดึงเลยถ้าแดงแล้วดึงได้เลย เก็บเลยลูก
นี่หนังแดงแดงเลย
นี่ไงนี่ไงลูกแดงๆเลย เก็บเลยครับ
นี่แดงไหม นี่แดงแดง
อ่ะ ชิมได้เลย
จริงจริง แดง
งำหวานหรือเปรี้ยว <laughs> เยี่ยม <laughs> ลูกเล็กจังเลย
อันนี้แดง
อันนี้ยังไม่แดงครับ ลูกนั้นยังไม่แดง
นี่เก็บได้ไหม
ยังไม่เก็บครับ ลูกลูกนี้เล็กอยู่ครับ
อันนี้ต้นอะไรครับครับ
อันนี้ต้นคะน้าครับ
น้าอะไร
ผักคะน้า
คะอะไร
คะน้า
คืออะไร
คือผักครับ
ผักอะไร
ผักคะน้าเอาไว้ผัดกับ หมูกรอบ คะน้าหมูกรอบอาคินเคยกินไหม หืม ลูกกินไหมคะน้าหมูกรอบ
เช็ดจาน
ใส่จานใช่ใส่จาน
มาเต้นระบำ
ไหน
น้าก็เต้นระบำ
โอ้ยหน่อไม้น้ำเต้นระบำเยอะเลย ไปดูไหม ใส่หมวกก่อน
อันนี้ก็เต้น
ไหนเออสวิตช์ชาเต้นอ่ะนั่งลองดูนั่งลองดู ดูสวิตช์ชาเต้น
เต้น อันนี้ก็ไม่ชานี่ก็ไม่ชานี่ก็ไม่ชานี่ก็ไม่ชา
อืม สวิตชาร์
ไม่ชาก็มี
อืม อันนี้คุณแม่ปลูกมันฝรั่งนะเนี่ย อยู่ในตะกร้าเนี่ย ยังไม่งอกเลย
อันนี้เลย
สวิตช์อย่าดึงอย่าดึง no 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 อย่าดึงเขา
แล้วว่า แล้วว่าอะไร
แม่บอกว่าอย่าดึงครับ เขาเพิ่งหายคอพับคออ่อนแม่เพิ่งปลูก เพิ่งเอาออกมาจากถาดหลุม โอ้ดูหน่อไม้น้ำเต้นระบำใหญ่เลย ไปดูไปดู หน่อไม้น้ำเขาเต้นระบำใหญ่เลยเดินไปเดินไป เดินอ้อมไปทางนู้น
อะไร
โอ้เขียวก็เต้นระบำ
เชื่ออะไร
อืม
มันก็เต้นระบำ
อืม
ถามว่าอะไร
แม่บอกว่าเคลก็เต้นระบำ
ถามว่าอะไร
เคลเต้นระบำ
เชื่อเหมือนก็เต้นระบำสูง
อืม คินเต้นระบำไหม
เออยากก็เต้น
ต้นอันนี้ต้นอะไรคะ
มันจะล่า
ฮะ
มันจะ
ต้นอะไรนะลูก
มันจะล่า
มอนเตล่ามอนเตล่าเต้นระบำไหม
จะเต้นแรงไง
อืมเต้นแรงแรง
เบา
มอนเตล่าเต้นระบำแล้ว
ๆเอาช่วยกันเต้น
เออ โอ้ butterfly ก็มา
ก็มาอะไร
บอจ้า
เอามากับ
จ้า จ้า
พี่ เชียว เอามากับ พี่เชียว
อืมอยู่กับพี่เขียว
ผักเชียว ขึ้นชู อันนี้เลย เชล มันวันนี้กา
ต้นอะไรครับเนี่ย
ตัวตาพยา
โอ้พาพายาเออพาพายา
มันเป็น ระบำ
มันเต้นระบำเหรอ ไปคุณแม่พาไปดูอันนี้อะไรคะ
จุบเอา จุบเอา
อ่ะอะไรนี่ครับ
ธรรมชาติครับ ตัว
อ่า
อืม
อ้ำ อืม นี่ขวดอะไรคะ
ขวดได้ตัวบนนะ
จุลินทรีย์
เที่ยวขวด
อ่ะเขย่าขวดอ่ะ
จะต้องมาแม่คุณบ้านจะต้องมาแม่คุณบ้านชั่วโมงอะไร แค่นั้นอ่ะ มันหนัก
มันหนัก <laughs> ไอ้กินพูดก่อนจุลินทรีย์
จุลินทรีย์
สังเคราะห์แสง
อ้าวนี่จุลินทรีย์
อืมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
สีขาว